นี่คือคลิปสุดท้ายก่อนที่ผมจะไปปีหน้าครับ สวัสดีครับผมชาหวานนะครับ ก่อนอื่นขอโทษทุกคนที่ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาเอ่อห้าวันนะครับ ผมแค่จะบอกว่าผมแค่ นอนไม่ค่อยพอเฉยๆ แน่นอนครับผมหายไปหลายวันก็จริง แต่ผมสัญญาครับว่าหลังจากนี้ ผมจะหายไปนานกว่าเดิมครับฮิ ล้อเล่นนะล้อเล่น คลิปนี้คือคลิปที่จะบอกคุณว่านี่คือวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง และเราจะไปปี สองพันยี่สิบสาม กัน ใครที่จะสุ่มไรเดนโชกุนโชคดีครับ ใครที่จะสุ่มอายาโตะ โชคดีเช่นกันครับ เรื่องสั้นๆที่ผมจะมาเล่าในคลิปนี้คือเรื่องของผมครับ ผมจะเล่าให้คุณฟังสั้นๆถึงที่มาของช่องชาหวานครับ ช่องนี้เกิดมาและมีคลิปแรกในช่วง เจ็ด เดือนที่แล้ว เฮ้ย เจ็ด เดือนแล้วเหรอเนี่ย ที่มาของมันไม่ได้สวยหรูเลยครับ คุณจะไม่มีทางได้เห็นช่องช่องนี้เลยครับ ถ้าเกิดครอบครัวของผมไม่มีปัญหาเรื่องเงิน แต่ไม่ใช่ขั้นยากจนยากไร้ครับ ผมยังพอมีกินมีใช้ ถึงแม้ว่าข้าวเช้าจะไม่ได้กินเท่าไหร่ เรื่องเงินนี่ผมพูดได้เป็นวันนะครับ มันยาวไปแต่เอาเป็นว่าใช่ครับ ช่องนี้เกิดมาเพราะความอยากได้เงินของผมครับ แน่นอนมันคือสิ่งที่ผมชอบด้วยครับ ผมจึงทำ แต่การที่มันเกิดช่องช่องนี้ขึ้นมาได้เนี่ย มันเกิดเพราะเรื่องเงินครับ คุณรู้ไหมว่าไลฟ์แรกที่ผมไลฟ์แล้วผมได้เงิน donate เนี่ย ผมโคตรดีใจเลยครับ ดีใจจนขนาดที่ตอนปิดไลฟ์ผมเดินไปบอกแม่ว่า ผมได้เงินมาตั้งตืดๆบาทเนี่ย แม่ผมถามว่าได้มาจากไหน ด้วยความที่ผมอะคิดว่าแม่ไม่น่าเข้าใจเรื่อง donate ผมเลยตอบแม่ไปว่า เนี่ย ก็เล่นเกมแล้วก็ได้เงินมาครับ ผมไม่ได้คาดหวังคำพูดอะไรจากแม่ทั้งนั้นเลยครับ แต่สิ่งที่แม่ผมตอบมาคือ อะไรลูก การพนันหรือเปล่า อย่าไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้มากนะ เกมเหรอ ระวังอย่าเล่นมันมากนักนะ ประมาณเนี้ย ใช่ครับ ผมไม่ได้คาดหวังคำตอบเลย และผมเชื่อได้ว่านั่นคือคำที่หวังดีมากๆจากแม่ครับ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่คำที่ให้ความสุขกับผมได้เลยครับ หลังได้ยินคำนั้นนี่ผมแบบปิดไฟปิดทุกอย่างแล้วนอนลงไปเลยอะแต่ถึงอย่างนั้นสุดท้ายแล้วผมก็ทำมันจนมาถึงทุกวันนี้ครับ ฟังมาถึงตรงนี้คุณไม่ต้องโดเนทอะไรมาให้ผมครับ คุณไม่ต้อง Super Chat มาครับ เพราะต่อให้คุณจะทำคุณก็ทำไม่ได้หรอก sub ผมยังไม่ถึงพัน คุณไม่ต้องสมัคร Membership ให้ผมครับ เพราะผมยังไม่มี คุณไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นครับ สิ่งที่ผมอยากขอคือ ขอให้ตัวผมเองเนี่ยได้ทำคลิปออกมา แล้วคนดูได้ประโยชน์จากผมครับ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ด้านสาระจริงๆ หรือประโยชน์ที่อย่างน้อยมาดูคลิปผมแล้วได้ความสนุกตลกกลับไป เรื่องเงินให้มันมาในวันที่ผมทำออกมาได้ดีด้วยตัวเองดีกว่าครับ แบบนั้นมันภูมิใจมากกว่า แต่ตอนนี้ ช่างเรื่องของผมเถอะครับ คลิปนี้คือคลิปสุดท้ายของปี ซึ่งผมอยากจะบอกทุกคนว่า ผมขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่ดูไลฟ์ผม ดูคลิปของผม ช่องของผมมันจะไม่มีความหมายเลย ถ้ามันไม่มีพวกคุณ สองพันยี่สิบสาม ขอให้เป็นปีที่ดีกว่าปีที่ผ่านๆมา สุ่มกาชาดวงดีๆ ได้ตัวที่ต้องการนะครับ แล้ววันนี้ผมขอกล่าวคำว่า ไปแล้วจุ้ย
かわいいだけじゃ終わんないジェットコースター、漫画みたいな展開って待って待って、蜂蜜とレモンは公式と違うかな。かっこいい食わず嫌いハニージェットコースター、好きなだけ。